เมื่อฝรั่งเศสเจ้าของแชมป์มวยไทยถึง 11 เส้นครับ ซึ่งเคยเสมอกับทางด้านของยอดแสนไกลครับ งานนี้เขาอยากจะมาปราบยอดแสนไกลให้มันราบคาบรู้แล้ว รู้รอดไปเลยครับ มาดูว่าจะเป็นอย่างไรคุณผู้ชมครับนี่ครับเป็นการเจอกันระหว่างนะครับฟาริดวิลเลียมนะครับ ซึ่งฟาริดนี่เจอกับทางด้านของยอดแสนไกลแฟร์เทคครับ ฟาริดกับยอดแสนไกลครับเขาเคยเจอกันมาแล้วนะเมื่อวันที่ 30 เดือนพฤษภาปี 2007 หรือปี 2550 นะครับ ที่รายการ France vs Thailand ครับนักชกจากฝรั่งเศสปะทะไทยแลนด์ครับ นะฮะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเสมอครับชก 5 ยกผลออกมาเป็นเสมอแล้วมันคาใจคุณผู้ชมครับ เรามาเจอกันอีกครั้งครับ ในวันที่ 29 เดือนพฤศจิกายนครับปีเดียวกันครับปี 2550 ครับรายการเหมือนเดิมครับฝรั่งเศสปะทะประเทศไทยครับที่ปารีสฝรั่งเศสนะครับ ทางด้านของฟาริสวิลเลียมผู้นี้นะครับเรียกว่าเป็นแชมป์มวยไทยถึง 11 เส้นนะครับไม่ว่าจะเป็นแชมป์ของฟรานซ์มวยไทยแชมเปี้ยนถึง 2 สมัยครับเป็นแชมป์ของอิฟมา นะครับก็คือเป็นทางด้านของมวยไทยสมัครเล่นครับ 1 สมัยครับเป็นแชมป์ WMTC เป็นแชมป์ MTA World มวยไทย เป็นแชมป์ของ S1 World มวยไทย เป็นแชมป์ EMF European มวยไทย เป็นแชมป์ของสภามวยไทยโลก 1 ครั้งครับ เป็นแชมป์ของ A1 World มวยไทย Combat เป็นแชมป์ของ WFKB World มวยไทย และเป็นแชมป์ของ WAKO Pro World มวยไทยครับ นั่นคือดีกรีของฟาริดผู้นี้นะครับ มาเจอกันทางของยอดแสนไกลแฟร์เทคนะครับ โอ้ซึ่งดีกรีของเราก็ไม่ธรรมดานะครับ ชื่อจริงก็คือท่านยอดธนงโพธิรัตน์นะครับ ท่านเป็นชาวจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ท่านเคยใช้ชื่อว่ายอดแสนไกลเพชรยินดีด้วยนะครับ ยอดแสนไกล IWE Fairtex แล้วก็ยอดแสนไกลสิทธิ์ครูออสนะครับ ดีกรีแน่นอนครับว่าของเราก็ไม่ธรรมดาครับ แชมป์ไลออนไฟ2สมัยครับ แชมป์ไทยไฟ2สมัย แชมป์ของสภามวยไทยโลกนะครับ ถึงเรียกว่า 3 สมัยนะครับ แล้วก็เป็นแชมป์ของมวยรอบโตโยต้ามาราธอนครับ2สมัยครับ เป็นแชมป์ของ Sport Accord Combat Game ครับ และเป็นแชมป์ของสหพันธ์มวยไทยอาชีพโลก และก็แชมป์ซูเปอร์เอ็กซ์แล้วก็โอ้แชมป์ของสภามวยโลกมวยไทยโอ้ต่างๆ มากมายครับนะดีกรีไม่ธรรมดาของมวยไทย เจอกับดีกรีไม่ธรรมดาของฝรั่งเศสครับ มาดูจะเป็นยังไงครับ ฟาริดในกางเกงสีน้ำเงินครับ ตัวสูงยาวใหญ่กว่าครับ เจอกับนั้นของ นี่ครับยอดแสนไกลในกางเกงสีแดงส้มนะครับหมัดซ้ายครับยอดแสนไกลครับ ยกที่หนึ่งครับแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายชัดมาครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับช่อง Coach Cheir TV ครับ ช่องพากย์มวยไทยโดยใช้ศัพท์ภาษาใต้ศัพท์ภาษาทองแดงนะครับมาปน แล้วก็แปลให้ฟังด้วยนะครับผมจังหวะนี้ครับมาครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันนะครับ อย่าลืมกด subscribe กัน subscribe เราใส่ต้มยำได้เลยครับ subscribe เราใส่ต้มยำได้เลยนะครับในช่อง YouTube ครับ แข้งซ้ายครับหัวแข้งกันไปก่อนครับจังหวะนี้ครับจะเข้ามาเย็บขู่ครับ ทางนั้นของยอดแสนไกลหมัดซ้ายไม่โดนครับ แหมลงไปเข่าซ้ายครับ เข่าซ้ายตีมาครับกติกามวยไทยนะครับ เต็มรูปแบบครับใช้ได้เลยครับอาวุธมวยไทยครับ เหยียบขวาขู่ไว้ก่อนครับทางด้านของ ยอดแสนไกลครับแข้งขวามาฟาริดเมื่อสักครู่ ชัดซ้ายครับ เตะซ้ายนะครับขึ้นสูงจะบันเซียนชัดซ้ายบันเซียนครับ ชัดนี้แปลว่าเตะครับชัดซ้ายบันเซียนครับขวาไม่โดนครับฟาริด ลองครับลองลองแปลว่าพลาดครับชัดลองชัดลองหาเย็บขวาครับทางด้านของ ยอดแสนไกลมัน1-2ครับ แล้วตามด้วยแข้งครับทางด้านของฟาริด แข้งซ้ายแหมลองครับลูกนี้ครับหลุดไปครับแข้งขวาชันมาครับทางด้านของฟาริด ยับซ้ายครับ ยับเดินห้าครับแข้งขวาครับแข้งขวาชันมาซ้ายหลุดอีกแล้วครับทางด้านของยอดแสนไกลครับแข้งซ้ายหลุดครับยอดแสนไกล แคบเดินเข้าหาครับจังหวะนี้แข้งขวามาครับเจอหมัดซ้ายเอา เจอหมัดซ้ายตรงครับโอ้ถึงกับลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นเลยทีเดียวครับทางของฟาริดเจอไปก่อนเลยหนึ่งนับครับโอ้รับกลางอากาศเลยครับเนี่ยอย่าลืมล่ำอ่ะลืมล่ำได้รับลืมนั่นฮะโจ้นับไปเลยนั่นนะฮะอย่าลืมล้ำครับลืมล้ำได้หลับลืมครับเนี่ยมัวแต่ประมาทครับลืมล้ำคือประมาทเลินเล่อครับ ยับเดินห้าครับขยับไปแค่แค่ครับจะได้ชัดโดนครับขยับเข้าไปแค่แค่คือขยับเข้าไปใกล้ๆครับจะได้เตะโดนครับแข้งซ้ายครับแข้งซ้ายยอดแสนไกลเจอหมัดขวาครับทางด้านของฟาริด อ๋อแล้วครับมาครับยับขวาก่อนครับยอดแสนไกลครับแข้งขวามาขวาขาไว้ครับดึงขวาคืนครับแข้งซ้ายครับด้านของฟาริด แข้งซ้ายลำตัวครับเตะเข้าก้างครับซ้ายนี้หลุดครับแหมลองครับลองแข้งขวาครับเตะเข้าก้างทางด้านของฟาริดหมัดซ้ายจิ้มลำตัวครับแข้งซ้ายจัดเข้าไปเจอหมัดขวาฟาริดขึ้นมาแข้งซ้ายจากฟาริดครับ โอ้ฟาริดระวังครับฟาริดครับอย่าเลาๆนะครับฟาริด เลาๆเดี๋ยวล้มยาวถึงยืนครับแข้งซ้ายทางด้านของยอดแสนไกลครับเย็บขวาไปก่อนครับคำครับลูกนี้ซ้ายเตะพับในครับตามด้วยหมัดซ้ายยอดแสนไกลแข้งซ้ายจากฟาริด แข้งขวาจากฟาริด ขยับเดินเข้าหาครับ คำไว้ก่อนครับ แข้งซ้ายฉัดมาครับด้านของยอดแสนไกลครับ หมัดซ้ายยอดแสนไกลแข้งซ้ายยอดแสนไกลครับ ขออภัยในภาพที่มันอาจจะไม่คมชัดเท่าไหร่ครับเพราะว่านี่เป็นภาพจากเมื่อปี 2550 นะครับ อ้าวหมดยกที่1ครับแหม่ยกที่1เราได้ไปเลยครับ1นับครับ เป็นพื้นมือนั่งบ้างเป็นพื้นมั้งโอ้ น่าแชมป์ตั้ง11เส้นเนี่ยมาโทษนับตัวยกแรกเลยในไอ้ยา อย่าเล่าเล่าเลย ป้องกันตัวให้ดีเลยอย่าเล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 ่าเนี่ยผัดพกผัดนี้เล่าเล่าหลมยาวเลยฝ่ายริเทอร์นะ ไอ้จ้านี่พี่เลี้ยงบนนะฮะแต่อาจจะไม่ได้บนแบบนี้นะครับนะผมเติมเข้าไปเองนะฮะ ดูครับ มาถึงครับโดนหมัดของเราครับ ถึงกับหลับกลางอากาศครับแล้วลงไปนั่งเครงเลยครับดีครับที่ว่าฟื้นทันนะครับ ไม่อย่างนั้นนี่เสียท่าไปตั้งแต่ยกแรกเสียแล้วครับฟาริดพูนี้ครับ โอ้ยน้องเบ้า น่าป้องกันตัวให้ดีนั่น เดี๋ยวโทรเลยนะยกซองกรรมการบอกยกซองยกซองเตรียมตัวยกซอง มาดูภาพช้าครับจังหวะนี้ครับ เตะมาครับแล้วดูครับกาดเปิดแล้วเจอหมัดซ้ายตรงครับโอ้ย ถึงกับเซถลาลงไปนั่งเครงอยู่บนพื้นเลยทีเดียวครับผมจังหวะนี้ครับ ดูอีกครั้งครับแข้งขวามาครับแล้วกาดเปิดครับกาดเปิดผางเข้าให้ครับ โอ้หมัดซ้ายตรงครับพางเขาให้พี่น้องนะเห็นไหม ลงไปนั่งเคร่งบนพื้นเลยนะ ลงไปนั่งเคร่งอยู่บนพื้นเลยครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับช่อง Coach Cheir TV นะครับอย่าลืมที่จะกด Follow กดติดตามนะครับในช่องทางของ Facebook และกด Subscribe ในช่องทางของ YouTube ครับ Subscribe เสร็จใส่ต้มยำกินได้เลยครับอย่าลืมต้มยำปลาทูครับ ร่อยครับร่อยเนมิด อ้าวมีย้อนภาพให้ดูแล้วฮะเมื่อสักครู่ฮะ พี่เลี้ยงจุ๊บแก้มไปทีนะจุ๊บแก้มเป็นเรื่องปกติของฝรั่งเศสนะครับ อ่ะอะไรกันโต้อะไรกันโต้ แหมตากล้องนี่ก็ถ่ายแต่ฝรั่งเศสไม่ถ่ายไทยเลยตากล้องนะฮะแหม เอาละ จอกดอยกที่สองครับยกที่สองอ่ะยกที่สองครับเดินเข้าหาแข้งซ้ายฉัดมาครับทางด้านของฟาริส เก็บเดินเข้าหาครับแข้งขวาเตะมาฟาริส ยอดแสนไกลครับขยับเข้าไปครับ หมัดซ้ายตรงยอดแสนไกลแข้งซ้ายแหมหลุดครับ หลุดแบบนี้ต้องเข้าไปแค่ๆครับเข้าไปแค่ๆจะได้แท่โดนครับทีขวาครับ ทางด้านของฟาริส พยายามสร้างระยะนะครับหมัดขวายอดแสนไกลแข้งซ้ายหลบได้อีกแล้วครับแหม ต้องเข้าไปใกล้กว่านี้ครับ ฟาริสค้ำไว้ก่อนครับฟาริสนี่พยายามรักษาระยะครับฟาริส รักษาระยะครับไม่ให้เข้ามาแค่ๆครับ แข้งขวาครับชัดมาก่อนครับแข้งขวาครับฟาริสครับ พยายามออกอาวุธระยะไกลครับหมัดซ้ายจิ้มลำตัวครับแข้งซ้ายครับ ฟาริสจะเข้ามาครับยอดแสนไกลป้องกันตัวได้ดีครับ เรียกว่าไม่ลกๆครับทางของยอดแสนไกลครับ ไม่ลกๆก็ไม่พัดพกครับหมัด 1-2 แต่ป้องกันได้ครับแต่ทางของยอดแสนไกลครับ ป้องกันตัวดีๆครับยอดแสนไกลไฟนี้ครับแม่ เรียกว่าทางด้านของ ฝรั่งนี่ออกอาวุธมานี่ป้องกันได้หมดเลยครับซ้ายครับหมัดขวาครับฮุกขวาลูกนี้สวยงามครับ เข็บเดินเข้าหา 1-2 ไม่โดนครับเจอหมัดซ้ายจากยอดแสนไกลแข้งซ้ายฉัดเข้าไปครับที่ขาครับโค่นยางครับโค่นยางให้ผ่านมันพังครับจังหวะนี้ ขยับเดินเข้าหาครับคำไว้ก่อนแข้งซ้ายแหมหลุดครับ ลองครับแข้งซ้ายครับเตะต้นขาได้หนึ่งที ขยับเดินเข้าหาครับเจอหมัดซ้ายจากยอดแสนไกลครับ ฟาริสระวังครับฟาริสครับลืมหลำเดี๋ยวนี้หลับลืมนะครับฟาริส ขยับเดินเข้าหาครับหมัดขวาแข้งซ้ายยัดเข้าไปครับ เดินเข้าหาครับตามบทตามบี้ตามขยี้ให้ติดเชือกคำมัน 1-2 ยอดแสนไกลครับ หมัดขวาครับยอดแสนไกลแข้งซ้ายยอดแสนไกลครับฟาริสพยายามจะโต้คืนมาเหมือนกันครับฟาริส เจอหมัดขวายอดแสนไกลครับ แข้งซ้ายฉัดเข้าก้างครับยอดแสนไกลเจอแข้งขวาฉัดขึ้นมาจากฟาริสหมัดขวายอดแสนไกลครับแข้งซ้ายฉัดเข้าก้างยอดแสนไกลหมัดขึ้นมาฟาริสหมัดซ้ายยอดแสนไกลหมัดซ้ายยอดแสนไกลตรงเข้ามาขยับเดินเข้าหาครับไม่มีวันไม่มีกลัวแข้งซ้ายครับลำตัวครับยอดแสนไกลค้ำไว้ก่อนครับแข้งขวามาครับทางด้านของฟาริส ฟาริสตีมาเจอหมัดซ้ายยอดแสนไกลครับยอดแสนไกลเดินเข้าหาเย็บขวาครับหมัดซ้ายลำตัวครับยอดแสนไกลค้ำแล้วหมัดซ้ายลำตัวครับเอาฟาริสเหมือนจะมีอาการพลือโชกครับฟาริสเจอเข่าซ้ายครับฟาริสเจอแข้งซ้ายเตะเข้ากลางหมัดซ้ายจากยอดแสนไกลครับหมัดขวาฟาริสเพลียงหรือเปล่าครับฟาริสครับฟาริสพยายามจะโต้นะครับจังหวะนี้เพลียงคือเพลียงพล้ำนะครับเดินเข้าหาค้ำขวาครับเข้ามาอย่ามาแค่อย่ามาเลยอย่ามาเลยแข้งขวาครับขยับมาฮิตหนึ่งมาฮิตหนึ่งแน่ขยับมานิดหน่อยครับเข่าซ้ายครับทางด้านของยอดแสนไกลครับเก็บเดินหาครับหมัดขวายอดแสนไกลแข้งซ้ายครับเจอหมัดขวาจากฟาริสหมัดขวาฟาริสอัปเปอร์คัตขวาฟาริสอ๋อแล้วครับฟาริสเริ่มมีหมัดที่น่ากลัวครับฟาริสครับยอดแสนไกลยังหลบได้อยู่ครับแข้งขวาครับทางด้านของฟาริส ยอดแสนไกลปัดป้องไว้ก่อนครับแข้งซ้ายเตะเข้ากลางครับหมัด1-2มาป้องกันได้ดีครับแหมแกยกมือปิดกาดปิดค้างได้ดีครับทางของยอดแสนไกลครับเหยียบขวาครับแข้งขวามาทางของฟาริสเจอหมัดขวายอดแสนไกลยอดแสนไกลค้ำออกไปก่อนครับแข้งซ้ายชัดเข้าไปยอดแสนไกลฟาริสเดินเข้าหาครับจังหวะนี้ค้ำหน้าครับเข้าซ้ายยอดแสนไกลอ้าวกรรมการแยกก่อนครับแยกมาหนองเบ้าแยกมาเข้ามาครับแข้งขวาหมดยกที่2ครับคุณผู้ชมครับ ยอดแสนไกลก็ยังมีความมั่นใจอยู่นะครับ ก็น่าจะต้องมั่นใจแล้วครับเพราะว่าได้ไปเยอะอยู่นะครับ ผมขออนุญาตปรับ นี่ตำแหน่งผมสักหน่อยนึงครับ นี่พี่เลี้ยงก็พัดวีครับพัดวีร้อนไหมไม่ถ่ายฝั่งเราเลยครับ อันนี้ก็เข้าใจครับว่าเป็นทีมงานตากล้องของฝรั่งเศสครับคือ เขาไม่ถ่ายเราเลยนะฮะ แล้วก็มี ring girl ด้วยนะครับ ขอบคุณครับอย่างน้อยก็มีส่วนดีตรงที่ถ่าย ring girl นะครับตากล้องครับ แหม ไม่ถ่ายพี่เลี้ยงฝั่งเราเลยครับไม่ถ่ายมุมเราเลยครับตากล้องฝรั่งเศสนะฮะเข้าใจครับ นะดูครับ คงจะเชียร์ นะชาตินิยมครับนะเชียร์ประเทศเขานั่นแหละฮะดูถ่ายแต่ประเทศเขาอย่างเดียวเลยครับ โอ้ เราถ่ายแต่ประเทศเขาอย่างเดียวเลยครับไม่ถ่ายฝั่งเราเลยไม่ถ่ายฝั่งไทยเลยครับด้วยแล่นะ ไอ้ยาเอาเลยอย่าเล่า น้องเบ้าชกให้ดีชกให้ดีชกให้โช ดูนะครับนี่ครับหมัดขวาครับหลบได้ครับซ้ายมาแล้ว วืดไปวาดมานี่ครับขวานี้ครับเข่าขมับอยู่ครับซ้ายนี้หลุดครับ แม่ การป้องกันตัวของฟาริสนะครับเมื่อสักครู่ครับ จังหวะนี้เตะขามาครับ อัปเปอร์คัตซ้ายครับตามด้วยหมัดขวาตรงครับแต่เรากันไม่ได้นะครับแกยกแขนปิดแบบนี้นะฮะ ปิดคางปิดหน้าหมดเลยครับ มาลุ้นกันต่อในยกที่3ครับ ดูว่าจะเป็นพันพลือครับคุณผู้ชมครับ จะเป็นพันพลือคือจะเป็นอย่างไรครับ อ้าวมีอะไรครับ อ๋อน้ำเปียกครับเปียกตัวครับเช็ดหน้าเช็ดตัวเช็ดให้แห้งก่อนนะน้องบ่าวนะอย่าไปเปียกแบบนี้ เปียกมันมีนี่มันเละเทะหมดแหละเละเทะแหลงแทง นะมันคือ เละเทะบนพื้นหมดเลยประมาณนี้นะครับ มาครับเช็ดแล้วครับ เช็ดแล้วก็ว่าขึ้นใหม่ครับ เก็บเดินมาครับยกที่3ครับลุยกันต่อครับผมจังหวะนี้ เก็บซ้ายครับทางด้านของฟาริดแข้งขวาฟาริดเหมือนฟาริดจะฟื้นครับฟาริดครับเหมือนฟาริดจะมีพลังครับแข้งซ้ายนี้หลบได้ครับฟาริด เข้ามาครับแข้งซ้ายครับ หมัดซ้ายขวาครับเจอหมัดขวายอดแสนไกลดักไว้แข้งซ้ายยอดแสนไกลแข้งซ้ายอ่อนหลุดครับหลอกนี้แข้งขวามาครับฟาริด เจอหมัดขวายอดแสนไกลดักไว้ก่อนครับ หมัด 1-2 ครับฟาริด แข้งขวาครับกันไว้ได้ จังหวะนี้ครับเหยียบขวาซ้ายครับ แข้งนี้สวยงามหมัดขวายอดแสนไกลทีบขวาหน้าจากยอดแสนไกลทีบขวาหน้าอีกหนึ่งผางครับ เทปครับเทปขวาครับหมัดซ้ายครับเตะข้อท้องครับจุกไม้จุกไม้มาครับมาเอ้าเหมือนจะมีอาการพลือโชว์อีกแล้วครับทางด้านของฟาริดครับฟาริดน่าจะท้องอ่อนครับฟาริดครับท้องอ่อนๆครับฟาริดแข้งซ้ายครับยอดแสนไกลเตะเข้าลำตัวแข้งซ้ายครับหมัดซ้ายยอดแสนไกลเดินเข้าหาจิ้มซ้ายท้องครับยอดแสนไกลเริ่มมองเห็นจุดอ่อนแล้วครับแข้งซ้ายครับยอดแสนไกลจิ้มซ้ายตรงครับยอดแสนไกลเดินเข้าหาครับฟาริดพยายามจะโต้มาเจอตุยท้องเข้าไปหนึ่งทีฟาริดพยายามถอยเจอท้องเข้าไปครับท้องบางครับหมูจุกเสียนแน่นเฟ้อครับฟาริดเดินเข้าหาครับยอดแสนไกลครับแข้งซ้ายครับจัดเข้ากลางครับแสนไกลครับจิ้มซ้ายครับอัดท้องเข้าไปครับจัดอัดท้องเข้าไปหนึ่งผางครับเดินเข้ามาครับอัดให้มันไส้ทะลักซ้ายทะลวงไส้ครับหมัด 1-2 มาจากฟาริดแข้งมาจากฟาริดเจอซ้ายทะลวงไส้เข้าไปครับตัวงอเหมือนกุ้งผัดสะตอเลยครับผมจังหวะนี้โอ้นับเลยพี่บ้าวนะพันพื้มั่ง โอ้จุกเสียนแน่นเฟ้อจุกเสียนแน่นเฟ้อนะครับ สงสัยต้องใช้ยาลดกรดครับให้ท้องหายแน่นครับไหวไหมไหวไหมหนองบ้าไหวไหม ไหวก็ไหวก็ลุยกันต่อครับ เดินเข้ามาครับเดินเข้ามาเดินเข้าหาเดินเข้ามาแค่ครับมาครับอัดให้มันสนมครับมาครับอัปคัดขวาอัปคัดขวาอัดท้องครับอัดท้องอัดลำตัวฟาริดพยายามจะถีบออกมาฟาริดเอาราดครับราด ฟาริดราดครับอันนี้ลื่นครับอันนี้ลื่นลื่นราดนะราดไปว่าลื่นครับแข้งซ้ายฉัดเข้าก้างครับเข้ามาครับแข้งขวาจากฟาริดอัดท้องเข้าไปผางเข้าให้ครับมาครับอัดอัปคัดขวาเจอหมัดซ้ายขวาลงไปครับนั่งเครงอยู่บนพื้นเลยครับนับครั้งที่2ครับนับครั้งที่2ในยกที่3ครับนับก็น้องเบ้าพันพือน้องพอกแล้วนับ7แล้วเอานับ8นับไม่ไหวครับกรรมการโบกมือบายบายแยกย้ายสลายตัวครับฟาริดสายหน้าเลยครับเป็นอย่างไรครับคุณผู้ชมครับ แชมป์11 เส้นของฝรั่งเศสครับที่เคยเสมอกับยอดแสนไกลครับที่วันนี้ต้องการจะมาปราบยอดแสนไกลให้อยู่หมัดกลายเป็นว่าโดนปราบเสียเองครับ นี่ครับหายคาใจครับหายคาใจนะไม่ต้องมาคาใจไม่ต้องมาตะคิดตะควงใจนะ ไม่ต้องมารู้สึกหัวใจอย่างพลือโชยอยู่แล้วนั่นพนันนั่นเอาให้มันให้แห้งไปให้แห้งไป นะครับให้มันหายคาใจไปครับ นะครับก็เป็นทางด้านของยอดแสนไกลครับ ที่เป็น